ที่นะคะให้สำหรับคนหูหนวกทั่วโลกค่ะได้มาแสดงศักยภาพของตัวเองนะคะเพื่อเผยแพร่แล้วก็บอกให้โลกรู้ว่าศักยภาพของเขาเนี่ยมีความเท่าเทียมกับบุคคลที่ เป็นบุคคลปกติทั่วไปอะค่ะ
ไฮไลท์ของงานวันนี้มีอะไรบ้างครับ
สำหรับไฮไลท์ของงานวันนี้นะคะเราก็จะได้เห็นการโชว์ศักยภาพของคนหูหนวกทั่วโลกนะคะซึ่งได้เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศค่ะที่เข้ามาร่วมในการประกวดในครั้งนี้ก็รวมทั้งหมด 24 ประเทศค่ะ
ความคาดหวังครับ งาน
ความคาดหวังของงานรอบนี้นะคะเราอยาก represent ประเทศไทยนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ค่ะแล้วเราก็อยากจะบอกให้รู้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่สนับสนุนนะคะผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินค่ะให้ได้รับโอกาสดีๆทางสังคมนะคะแล้วก็รวมถึงได้รับหน้าที่การงานที่ดีนะคะเทียบเท่ากับบุคคลทั่วไปค่ะ
เราจะมีการต่อยอดจากงานนี้อะไรต่อไปหรือเปล่าครับ
ค่ะหลังจากงานนี้นะคะเราก็มีความรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่มีการจัดงานเพราะว่าเราจะมีการเวียนนะคะไปแต่ละประเทศนะคะซึ่งเป็นการร่วมมือของคนทั่วโลกนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยทำกิจกรรมดีๆร่วมกันแล้วก็เผยแผ่วัฒนธรรมนะคะของคนไทยแล้วก็ของคนต่างชาติด้วยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับการร่วมมือจากผู้คนทั่วโลกจากคนกลุ่มคนหูหนวกด้วยค่ะ
ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเฟย์ให้คุณเอียนอธิบายเรื่องความคิดเห็นนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวให้ล่ามแปลทีว่ามาร่วมงานกับประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ
อธิบาย
เดี๋ยวเราล่ามแปล
ตอนนี้ได้จัดการประกวดมาแล้วทั้งหมด 9 ปีครับ แล้วตอนนี้ก็คือได้ทำสำเร็จแล้วเราก็จะพัฒนาการจัดประกวดต่อไปเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมของคนหูหนวกและคนปกตินะ คนหูหนวกทั่วโลก อยากให้เท่าเทียมกันทั้งหมดครับ แล้วก็ ในปกติเราจะเห็นแต่คนปกติแต่ตอนนี้มีคนหูหนวกก็อยากให้ ทำขึ้นมาแล้วก็ให้มีแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ ในกลุ่มของคนหูหนวกด้วยกันเองด้วยครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียม ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์
ประเทศไทยที่เคยร่วมงานกับมาดามลิซ่าอย่างคุณบีนะครับร่วมงานมากี่ปีแล้วครับ
ส่วนตัวนะคะทำงานอยู่กับคุณเอียนมาได้ ขอโทษนะคะ ทำงานรวมกับคุณเอียนนะคะตั้งแต่ปี 2014 ค่ะ ก็คือเป็นการจัดประกวดตั้งแต่ Miss and Mister ค่ะสตาร์ ไทยก็คือส่งเข้าประกวดหนึ่งคนค่ะร่วมกับคุณเอียนแล้วตอนนี้ค่ะได้ร่วมทำงานร่วมกับอาจินไต และอาจินไตได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับคนหูหนวกเป็นตัวแทนหลักเลยเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยค่ะ มาแล้ว1 ปีจนตอนนี้